แม่ก็มาส่งไปเรียนก็ตั้งใจเรียนเขาก็บอกว่าแม่หนูจะตั้งใจเรียนให้แม่นะ เขาบอกว่า
ว่าไงครับ
เขาติวอยู่แม่หนูติวอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกันมารู้เรื่องอีกทีหนึ่งตอน7
อา
โมงกว่าน้องหลานสาวโทรไปบอกว่าเจ๊ดูข่าวหรือยัง คือการเที่ยวครั้งแรกของลูกของแม่แล้วก็เที่ยวแล้วก็จากแม่ไปเลย ตอนมันเข้าพรรษาแล้วมาส่ง
ค่ะ
แม่ก็มาส่งไปเรียนก็ตั้งใจเรียนเขาก็บอกว่าแม่หนูจะตั้งใจเรียนให้แม่นะ
อืม
แม่ก็อยู่บ้านแม่ก็จู้ๆนะเขาก็บอกแค่นี้แหละค่ะ
อา ค่ะ
คุณแม่ก่อนเกิดเหตุคุณน้องน้องได้โทรหาไหมครับว่าจะ
ไม่ไลน์หากันเฉยๆเขาบอกว่าเขาติวอยู่แม่หนูติวอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกันเขาก็บอกแค่นี้
ว่าไงครับ อา เออมาทราบอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ มาทราบมารู้เรื่องอีกทีหนึ่งตอน7 โมงกว่าน้องหลานสาวโทรไปบอกว่า เจเฮ็ดหยังอยู่เจทำอะไรบางสิเจกำลังเฮ็ดกับข้าวจะส่งของบางสิ
อืม
ครับ
เจดูข่าวหรือยังข่าวอะไรบางสิข่าวโทรหาแตงสาหรือยังหนูแม่บอกว่า
ครับ
เมื่อคืนโทรแล้วบอกเอาแล้วทำไมแตงสายังไม่กลับยังแต่ว่ายังไม่เห็นตอบแต่ไลน์หาแล้วเมื่อเช้าก็โทรไลน์แล้วตอบไลน์เจหรือเปล่าบอกไม่ตอบเลย
ครับ ครับ
เขาทีนี้ก็เลยบอกว่าเขาเลยบอกว่าให้เขาไปดูในข่าวเขาไปดูในข่าวก็เลยโทรบอกพ่อเขา
เป็นชื่อ
พี่แม่ไม่ดูเพราะแม่ไม่ทำใจแม่คือแม่ไม่ได้ดูแม่ก็เลยบอกโทรบอกพ่อพ่ออยู่
อืม
สภ.ใช่ไหมพ่อไปทำงานพ่อเข้าเวรอยู่
อืม อืม
พอกลับมาจากไปรับพ่อกลับมาเสร็จพ่อเขาออกเวรกลับมาพ่อก็บอกว่า
อืม
ก็พ่อก็เป็นลมแม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแม่ก็นั่งเงียบๆแล้วก็มันก็ขี่รถมาพอดีน้องๆเขาก็โทรมาบอกว่าเจ๊จะทำยังไงบอกเจ๊ยังคิดไม่ออกเดี๋ยวก่อนให้เจ๊คิดก่อนเลยบอกงี้
อืม
น้องอายุเท่าไรคะคุณแม่
อืม
น้องอายุ 19 18ค่ะ
19
10
18น้องเกิดพ.ศ.
18
2547 วันที่ 5 เดือนมิถุนาที่ผ่านมา
อา 18 อาๆ
ก่อนจะมาที่นี่ก็พาไปทำบุญไปบริจาคโลหิตบอกว่าแม่หนูจะไปทำบุญใหญ่นะแล้วหนูก็จะไปเรียนนะหนูจะไปตั้งใจเรียนให้แม่
ค่ะ ค่ะแสดงว่าคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าน้องมาเที่ยวที่นี่
ครับ
ไม่รู้ค่ะจริงๆปกติแล้วคือเขาจะแค่บอกว่าแม่หนูติวอยู่แต่จริงๆแล้วลูกอันนี้พี่แม่ไม่ได้เข้าข้างลูกแม่นะตั้งแต่เกิดมาหมอลำซิ่งมันก็ไม่ไปอะไรมันก็ไม่ไปรถ
อืม อืม
อืม
มอเตอร์ไซค์มันขึ้นมาขี่เป็นอยู่ที่นี่มันเคย
อืม
อืม
คือลูกแม่นี่คือจะอยู่แต่กับแม่
น้องมาอยู่นี่นานยังอะครับคุณแม่
มาอยู่แม่มาอยู่ตอนเปิดเทอมนะคะ
เพิ่งเปิดเทอมเมื่อ
ได้ประมาณเดือน2เดือนเหรอครับ
2 เดือนค่ะซึ่งจ่ายค่าห้องไป2
อืม
เดือนอันนี้แม่ไม่ได้ว่าเนี่ยแต่ว่าพูดถึงว่าแม่ก็แม่บอกนี่แหละคือการเที่ยวครั้งแรกของลูกของแม่แล้วก็
อืม
เที่ยวแล้วก็จากแม่ไปเลย
อืม
แล้วแม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
แม่ แม่มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
แม่มาจากขอนแก่นค่ะ
อ๋อจากขอนแก่น
แม่นั่งรถมาส่งลูก เที่ยวสุดท้าย540 โลแม่บอกโอ๊ยลืมซื้อหวยมันนั่นกูก็ถึกหวยอีกมั้งสิโอ๊ย
แม่ความรู้สึกของแม่ตอนนี้มันใจสลายเลยไหมคะที่
อืม
น้องไม่ได้
น้องไม่ได้กลับบ้านแม่ก็เสียใจแม่ไม่รู้จะพูดยังไงชีวิต
อืม
แม่ทั้งชีวิต ก็เหลือลูกสาวคนเดียว
อืม
อืมเนาะ
พ่อก็มีลูกผู้เดียวแม่ก็จะคิดว่า
ก็หวังว่าน้องจะมาเรียนที่นี่
ใช่มาตั้งใจเรียนให้จบเขาก็บอกว่าแม่หนูจะตั้งใจเรียนให้แม่นะเขาพูดอยู่คำเดียวไปทีไรเขาก็พูดโทรหาแม่เขาก็พูดอยู่คำเดียวแม่หนูจะตั้งใจเรียนนะเขาบอกงี้
อืม อืมตอนนี้ได้รับการติดต่อจากเจ้าของหรือเจ้าหน้าที่
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากผู้ใดเลยแม้แต่ผู้เดียว
อืม
เจ้าของผับก็ยังไม่ได้รับ การติดต่อ
อืม
แล้วแต่ว่าทางโรงเรียนก็โอเคอยู่เขาทางมหาลัยเขาก็ติดต่อกลับไปแล้ว
อืม แม่สงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมที่นี่เขาถึงให้เด็กอายุต่ำกว่า20เข้า
ก็ถามอยู่ว่านี่แม่จะคิดแม่ก็ถามอยู่ว่าจะฟ้องได้ไหมเนี่ย <chuckles>
อืมอืม
จะเรียก แม่จะทำยังไงดีแต่แม่ก็ไม่รู้จะคิดยังไง
อืมอืม
แม่ก็อยู่ไกลเนาะ
ถ้าน้องอยู่ตรงนี้แม่อยากบอกอะไรน้องอะคะ
แม่ก็จะบอกว่าอีหล่าแม่มารับอีหล่ากลับบ้านแล้วอีหล่าบ่ต้องเรียนแล้วไปอยู่บ้านเฮาขอซิลนะแม่หนูขอซิลมอนะไม่ขอหนูไม่ไปไปให้ลูกเสียเวลาแม่ก็บอกเนาะ
อืมอืม อืมขอให้พากลับบ้าน
ขอพากลับบ้านแล้วนะเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
ใครก็ได้อย่าเอาลูกสาวไว้
อืม อืมอืมแม่จุดธูปแม่
ปล่อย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 แม่จะทุบๆแล้วหรือล่ะแม่ก็เสียใจ
อา อืมๆ
จ้ะ แม่บ่อยากออกข่าวแบบนี้เลยแม่บอกว่าไม่อยากรับปริญญาลูก
อืม อืมอืม
แม่บอกอีหลีเลย
อยากมารับปริญญาลูกหลายกว่าแม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้มันเอ้าว้าวๆโลด
แอนสา ฟ้าที่นี่ลูกอีเหี่ยวอีแปะของแม่กลับบ้านนะแม่เด้อแม่มารับอีหลากลับบ้านแล้วเด้อลูกเด้ออย่ามาอยู่เถอะ
โต้งมาอยู่ไหนโต้ง โต้งมาอยู่ไหนโต้ง
กลับบ้านหายายเด้อลูกเด้อลูกเด้อ แม่ก็พร้อมมารับอีหลากลับบ้านแล้วนากลับบ้านแล้วเด้อลูก บ่ต้องมาอยู่ดอก